ผมผมผมสืบให้อยู่ครับ
มันอยู่ไหนอยู่อยู่บนได้ไหม
ตอนนี้อยู่ชั้นบนครับ ตอนนี้อยู่ชั้นบนครับ ผีอยู่ชั้นบน ผีลงมาแล้วครับเฮ้ยใครบางคู่ไอ้เหี้ย
มึงออกไปที่ ไอ้เหี้ย
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับ Roblox map Eyes นะครับผม อุ้ย มามาถึงก็เอาเลยวะ อ่าขณะนี้เราอยู่ในเกมตำนานที่ชื่อ Eyes นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับ
เหมือนเหมือนน้องแป้งหลุดหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอ
เออ
หลุดไหม เราต้องหาถุงเว้ยเปิดตามตู้ตามซอกตามมุมอ่ะมีหมดเลย โอเคเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ยผีมาผีมา
หาเงินอ่ะ
วิ่งหนีเข้าห้องนะครับ ผีมาคือวิ่งหนีเข้าห้อง รอดไหมรอดไหมรอดกันไหม
กูโดนแดกละ อ๋อเกิดอยู่ในห้องเราจะรอดใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ในห้องเราจะรอด
พี่ทำอะไรดี
อยู่ไหนกันอ่ะโอ้ยนี่เราเจอถุงแล้วครับ ได้มาได้มาหนึ่งแล้ววันนี้ครับถุงที่สอง
ถุงมันอยู่ตามในห้องปะ
ถุงถุงจะอยู่ในห้องเว้ย โอเคถ้า ของสั่นก็คือผีมานะครับ ทุกคนจำไว้แค่นี้พอ ตู้ยงตู้เย็นเปิดได้ไหมไม่ได้ครับ เราค้นอย่างอื่นครับ โอเค ห้องนี้ไม่มีเราต้องรอดูผีนะครับ เราสามารถกด คิว เพื่อโอ้นี่นี่ เจอถุงครับ เอิร์ธเก็บเลยปะ เออได้แล้วผมได้มาสามละ
ไหนวะ เดี๋ยวเจอตรงไหน
อืม ดูตามพื้นตามอะไรมันจะมีเว้ย ผีมันยังอยู่นะเอิร์ธ ไปเลยเหรอ
นะกูเก่ง
โอ้ยมาแล้วผีมาผีมาผีมา
เปิดแม่งเก้าอี้สั่น
โอ้ยโอ้ย
เออ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
แล้วกูจะถุงกูจะถุงวะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
เฮ้ย ไปยัง โอ้เจอลูกตาเว้ย
ไม่ได้ยากเท่าไหร่อะเกม
จริงไม่ได้ยากไม่ได้ยาก เราต้องรอดูนะครับว่า ผีเอ่อมันจะมาจากข้างล่างหรือข้างบน แต่เราสามารถใช้ลูกตาได้แต่ผมอยากเก็บไว้ก่อนอ๋อมาจากข้างบนครับเข้าห้องก่อนเลย โอเค เหมือนผีจะลงด้านล่างครับแล้วก็เหมือนกำลังจะเลี้ยวขึ้นมา งั้นผมต้องรีบขึ้นบนก่อน เฮ้ยผมเจอ ถุงในตู้ครับเก็บไว้ก่อน
ได้เจออีกแล้ว
โอ้ยไฟไฟแลบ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  โอ้ยโอ้โหไฟห้องน้ำดับครับเหมือนในเกมหลักเป๊ะ
สั่นเป็น <laughs>
เปิดไม่ได้ครับ ไม่รู้นะว่าผีอยู่ไหนตอนนี้ เฮ้ยถ้าแต่ถ้าของสั่นคือผีมาทุกคนจำไว้แค่นี้พอ เครื่องปริ้นเปิดเลย มีคอมพิวเตอร์ครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเบาะแสนะครับ เปิดอะไรดูเบาะแส เดี๋ยวนะ
ถ้าเกิดกูตายกูจะเสียเหรียญเอาวะ
เสียหมดเลยต้องเริ่มใหม่อ๋อนี่เราได้ลูกตามาเพิ่มครับ ลูกตามันจะอยู่ตามกำแพงนะ วันนี้ครับอีกอันหนึ่ง โอเคตอนนี้ผีอยู่ชั้นบน โอเค คนอื่นเป็นไงบ้างไม่รู้แต่ตอนนี้ผมมีลูกตาสามอันแล้ว มันลงล่างเว้ยมึงเชื่อกูปะเชื่อกูปะว่ามันลงล่าง
ไม่รู้ว่ะ
เออมันลงล่างเว้ย
กูเชื่อ
นั่นแหละเอิร์ธ
โอ้วิ่งวิ่ง
โอ้ยมันอยู่มันอยู่ล่างจริงเออเรียบร้อย
วิ่ง
เก็บของใหม่
ไอ้สัตว์
โอเค
แล้วแล้วเก็บยังไงให้แบบว่าแบบเราไม่เสียวะ
เราไม่เสีย
มาทิ้งตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้เว้ยเก็บไปเรื่อยๆโอเค ผีมากด เอ็ม เพื่อดูแผนที่ครับว่าเราไปไหนละว้ายโอ้ยผีหน้าอย่างสวยเลยกูจะกลัวทำไมเนี่ย <laughs>
โอเค อะไรยังนะ
เราเกิดใหม่อ่ะ แล้วทองมันจะอยู่คนละที่นะเว้ย
เก็บตรงตามแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยทางเข้าประตูกูอยู่ไหนตกใจ
โอเคครับ โอ้ยทองมันจะไม่อยู่กับที่นะครับ
อ่ะไอ้เหี้ยกูแง้มประตูดูกูตาย
โอเค ไปแกมประตูก็โดนก็โดนผีไม่รู้ อ๋อ นี่นี่นี่
กลัวมั้งไอ้สัตว์
ทองตรงนี้เพียบ
เฮ้ยกูรู้ว่าถ้าเกิดรอดคนหนึ่งนี่คือเราชนะแล้วใช่ไหม
สั่น เกมมันเล่นเป็นหลายคนเว้ย
เราต้องเก็บให้ครบทอง
ของใครของมันเว้ย
เก็บหายแล้ว
ใช่ใช่เกมมันคือของใครของมัน โอเค ทำไมมีคนจะได้ครบแล้วเหรอ
ไม่มันจะไม่มีคนจะได้เลยดิ
<laughs> ตรงนั้นมีลูกตาครับ โอ้ย ใครอะไอเอิร์ธผีมาวะเอิร์ธ
เข้าห้องแล้ว
กูดูกูดูกูยืนรอ ว้ายมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ยดอกแป้งไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs>
กูตกใจ ผีขึ้นชั้นบน ผีขึ้นชั้นบน แล้วมัน
เฮ้ยไปไปไปลงชั้นล่างเลยรอเลย
มันกำลัง มันกำลังเลี้ยวลงล่าง
อ่ะเฮียมาทำไม
เนี่ยเราอยู่ที่เดิมก่อนครับ เหมือนผีจะลงข้างไปข้างล่างแล้วครับทุกคน เพราะมันสั่นอยู่แป๊บนึงนะครับ เราก็รอรอผีไปสักครู่
เออเออ
ตอนนี้ครับยังไม่เห็นผีผีขึ้นมาชั้นกลางครับทุกคนระวังด้วยนะครับ ผีขึ้นไปชั้นบนแล้วครับ ตอนนี้
ตามเราเปลี่ยน
ระวังด้วยนะครับ ผมผมผมสืบให้อยู่ครับ
มันอยู่ไหนอยู่อยู่บนใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ชั้นบนครับ ตอนนี้อยู่ชั้นบนครับ ผีอยู่ชั้นบน ผีลงมาแล้วครับเฮ้ยใครมาคู่ไอ้เหี้ย
มึงออกไปที่ ไอ้เหี้ย ผีไม่มาไปเลยหาได้
ไม่มาไกลเหี้ยแล้ว
ไอ้วิ่งวิ่ง
ไม่มา เฮ้ย อุ้ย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 โผล่หัวเข้ามาด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
อุ้ยเสียวเสียวเสียว ยี่
เหี้ยสยองสยอง เฮ้ยผมเจอผม เจอทองอยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่แอบแอบอยู่ถังแกลลอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธอย่าเอิร์ธอย่ามาเอิร์ธ ไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่วิ่งผ่านหรอก
ไอ้เหี้ย โอเคผีผีขึ้นไปชั้นบนผีขึ้นไปชั้นบนรีบสำรวจเลยรีบสำรวจเลย ไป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 
รหัสห้องใต้ดิน
รหัสห้องใต้ดินคืออะไรวะ
ถ้า ไอ้เหี้ยเราต้องไปหาส่วนตัวเราเว้ย โอเค
กุญแจห้องใต้ดิน
ตอนนี้เราสำรวจข้างล่างหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแต่เราต้องรีบไปสำรวจข้างบน ซึ่ง ผีมันไม่กูปล่อยไปข้างบนแน่ๆ เราต้องรอนะครับรอผีมัน
เออเออ
เฮีย
กลัวกลัว
กูตกใจหมด กูตกใจหมด
ไปพิมพ์อยู่ข้างบนนะพิมพ์อยู่ข้างบนพิมพ์อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนแต่เราต้องไปชั้นกลางแล้วเราก็อุ๊ย
อยู่บนมันนั่งอะไร
เราไปชั้นกลางแล้วเราก็รีบขึ้นบนนะครับ
ผีมันมีตัวเดียวใช่ไหม
เออมีตัวเดียวมันวิ่งไว
ใช่พี่ ผีแมปนี้ยังมีตัวเดียวอยู่นะครับไม่เหมือนภาคหลักมีแม่งหลายตัว ผีลงมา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  อ้าวกูอยู่ข้างนอกตอนไหนเนี่ย
เดินออก
เฮ้ยกูกูก็เพิ่งเห็นว่ากูอยู่ข้างนอก ผีลงบ้างปะ
มันมาชั้นล่างแล้ว
เช็ครีบสวนขึ้นบนครับ
เฮียกู กูอยู่ไหน
เรารีบสวนเข้าห้องครับเอออุ้ยอุ้ยรวยรวยเละรวยเละสิบหกสิบหกถุงแล้ว
ห้องกูอยู่ไหน
สิบหกถุงแล้วเว้ย สำรวจสำรวจ อาจจะมึนหัวหน่อยนิดหน่อยนะครับทุกคน หกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้ยกู
วิ่ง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 ไอเอิร์ธวิ่งไอเอิร์ธขาแข็ง
มันอยู่
เออ มันจะฆ่ากู
มันมันอยู่ชั้นไหนเอิร์ธ
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
มันขึ้นมาบนแล้วมันขึ้นมาบนแล้วมันขึ้นมารีบรีบมาห้องกลางรีบมาห้องกลางเอิร์ธ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
รีบมาห้องกลางรีบมาห้องกลาง โอ้ย เสียงเสียงมันมันไปไหนมันไปไหนโอ้ยยังอยู่บนเว้ยยังอยู่บนเว้ย โอ้ยสั่นไม่พักเลยสั่นไม่พักเลย โอ้
หกแล้วหกแล้ว
ย โอ้ยสำรวจสำรวจ มันมันลงห้องกลางหรือล่างบอกด้วยนะจะได้ไป
กลางกลาง ว่างแล้วอยู่บนเฮ้ยกลางมาละกลางมาละ
โอ้ยอยู่บนอยู่บนอยู่บน มาแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ากูอยู่ชั้นไหนอ่ะกูอยู่ชั้นบนเฮ้ยกูอยู่ชั้นกลางดิ
มาแน่นะ
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง
กูตกใจเฮ้ยกูจะชนะแล้วนะ โอ้ยสิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้วสิบเก้าถุงแล้วเว้ย อีกถุงเดียวถุงเดียว
เอออยู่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 นี่
ถุงเดียวทุกคน
เดี๋ยวมันไปมันไปชั้นไหนไม่รู้ชั้นนี้ว่าง
เออ ถุงเดียวถุงเดียวเราชนะข้างบนก็ไม่ได้ยินเสียงน่าจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ตอนนี้ ตื่นเต้นมากจะชนะ ตื่นเต้น วิ่งสวนเลยอือหือโอเคเราปิ้นอุ้ย
อยู่อยู่กลางอยู่
ยี่สิบถุงยี่สิบถุงยี่สิบถุงทุกคนเราชนะได้ครับ เราสามารถชนะได้แล้วนะครับ ถ้าเราไม่เจอผีเจอตุ้งแช่นะครับ เฮ้ยเรารอ
ไม่ใช่
เรารอมันลงชั้นล่าง โอ้ยยี่สิบเอ็ดถุง รวยเลย
ไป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 
ผีอยู่ชั้นล่างนะครับ ตอนนี้ ทุกคนครับ ผมสืบข่าวให้แล้วครับ ตอนนี้ผีอยู่ชั้นล่างนะครับ จะรีบทำอะไรก็รีบทำนะครับ
นะครับ
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอเค เข้าห้อง รอด เฮ้ย ตอนนี้ไม่รู้นะครับ ผีอยู่ชั้นไหน ตอนนี้
เฮ้ยเจอละ
ผมหนีแล้ว อื้อหือ เรียบร้อย ชนะครับ ผมชนะครับ เรียบร้อย โอ้โห easy win โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ โอ้ย เฮียนี่ก็มาจังเลย ก็ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพยายามช่วยเพื่อนให้จบให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบายครับผม